ค่ะ ขอช่องทางเดินด้วยนะคะ ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ท่านใดที่จะถ่ายภาพนะคะ หลวงปู่ของเรานะคะ ขอความกรุณานะคะ นั่งลงก่อนนะคะ ค่ะ ขอเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ขอจัดธูปกำใหญ่มาหนึ่งกำนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ในการประกอบพิธีนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ขอนำเรียนสำหรับคณะกรรมการนะคะ ขอให้ท่านนะคะได้จัดธูปหนึ่งกำเลยนะคะ ค่ะ เรียนเชิญคุณวิษณุปราสาทด้วยนะคะ ด้านหน้าพิธีบวงสรวงนะคะ คุณสุรินทร์จันทร์เพ็ญนะคะ คุณนะคะธนวุฒินะคะ พุทโธนะคะ อาจารย์นิ้ง คุณจารุณีจอมพระนะคะ เจ๊ติ๋มนะคะ ค่ะ ทั้งหกท่าน ค่ะ เรียนเชิญท่านสสอุเทนนะคะ ท่านสสจากสมุทรสงครามนะคะ เชิญด้านหน้าบริเวณพิธีบวงสรวงนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ค่ะ เรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีตรีวิทย์ศรีประภานะคะผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พันตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทรนะคะขอเรียนเชิญนะคะ ด้านหน้าบริเวณนะคะพิธีบวงสรวงนะคะ ค่ะเรียนเชิญท่านสสณรากรนะคะสสจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะหลวงปู่ของเรานะคะก็ได้ออกมานั่งประจำพิธีนะคะซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะท่านหลวงพ่อของเรานะคะก็ได้นั่งประจำที่นะคะขออนุญาตนำเรียนญาติธรรมทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในบริเวณรอบข้างนะคะที่หลวงปู่นั่งนะคะ ขอให้ท่านนะคะนั่งลงนะคะ เพราะว่าหลวงปู่นั่งอยู่นะคะขอความร่วมมือนะคะ ท่านอย่ายืนข่มหัวท่านนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ท่านที่กำลังถ่ายภาพนะคะ ขอนั่งลงก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะค่ะเดี๋ยวท่านก็จะได้ถ่ายภาพอยู่นะคะ เพราะว่าพิธีกรรมของเรายังไม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอความร่วมมือนะคะด้านข้างด้านหลังด้วยนะคะ ขอนั่งลงนะคะ อย่าเพิ่งถ่ายภาพนะคะ ขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะทางประธานพิธีของเรานะคะ ก็กำลังจุดธูปอยู่นะคะและขอนะคะทางคุณวิษณุนะคะคุณสุรินทร์นะคะคุณธนวุฒิคุณจารุณีนะ ค่ะรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านสสนะคะจากสมุทรสงครามนะคะท่านสสจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็เดินทางมาร่วมประกอบพิธีนะคะณครั้งนี้นะคะซึ่งขณะนี้นะคะก็กำลังจุดธูปอยู่นะคะขอนำเรียนนะคะพี่น้องนะคะที่อยู่ด้านข้างนะคะด้านข้างหลวงปู่นั่งนะคะขอให้ท่านนั่งลงนะคะเพื่อทำการเคารพหลวงปู่ของเราค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านสสวราวงศ์นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านบริเวณพิธีบวงสรวงด้วยนะคะ
ครับก็เรียนเชิญทุกท่านเอาธูปปักที่ผลไม้ที่จะถวายเทพเทวดา ครับท่านอยากรวยอยากมีทรัพย์สินเงินทองก็ปักที่ทองหยิบฝอยทองถ้าอยากจะมีเงินหลายหลายล้านเป็นพันล้านเป็นร้อยล้านก็ต้องปักที่แก้วมังกรนะครับ นะแล้วก็ กล้วยนะกล้วยง่ายๆครับก็เชิญเลยนะครับสับปะรดท่านที่มี ลูกน้องเยอะท่านก็จะมีตาเป็นสับปะรดก็ปักที่สับปะรดนะฮะครับจะให้ชาวบ้านปักใช่ไหมครับก็เรียนเชิญนะ
ชาวบ้านปักทีหลังนะครับรอให้พิธีกรรมเสร็จ ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ องค์คุรุเทวานัมมามิข้าพเจ้าขอกรอัญชุลีด้วยความยินดีเคารพคำนับครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับและครูตำราครูอักขระของไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้ศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเชิญมาประชุมชุมนุมกันณสถานที่อันเป็นมิ่งมงคลวันนี้ สีวันนี้เป็นวันดี ท่านเจ้าภาพได้ตกแต่งบายศรีไว้พร้อม มะพร้าวกล้วยอ่อน น้ำหวานยิงโอรส อีกทั้งผลไม้เอมอดรสโอชา ทั้งธูปเทียนวัชราและดอกไม้ ขอถวายแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่าได้ละเลย เชิญ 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 เชิญมารับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวย ณ กาลบัดนี้เทอญ ส่วนอุทิศจำนงว่าสิ่งใดประการใดได้ขาดหรือเกินไปบ้าง ขอครูบาอาจารย์อย่าได้สั่งซึ่งเมตตา จงกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยนี้เทอญ Vanditvā ācariyāpaṭighaṃ mettākiriyā sabbadayāyaṃ sabbasotthaṃ vināssanti. โอมพระภุม พระธรณี พระกรุงพาลี สหปริวารายะ เอหิ paripuñjantu siro me buddhadevañca narate brahmate aharaṇe kañceva pade hatthe paramesu vā ma a u adhigamūraṃ tī devānaṃ mahāsatrā u u a a mama mantā mahādevātīti. นะมามีมา นะเพิ่มนะพูน ปลาตะเพียนเงิน ปลาตะเพียนทอง เงินไหลเต็มของเต็มไซ เงินไหลเข้ากองคลัง สตางค์ไหลเข้าวัดเข้าวา เข้าธรรมอุทยาน เข้าบ้านเข้าห้อง เข้าห้องเข้าหอ เข้ากระเป๋าอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ Purimasmiṃ disābhāte cattāro devā mahārājā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Āganerasmiṃ disābhāte kumbhaṇḍā tepi dakkhiṇasmiṃ disābhāte virūḷhako tepi horadīyasmiṃ disābhāte devā mahārājā tepi pacchimasmiṃ disābhāte mahārājā tepi bāyabbarasmiṃ disābhāte nāgā mahārājā tepi udarasmiṃ disābhāte kuvero mahārājā tepi īsānyasmiṃ disābhāte yakkhā mahārājā tepi imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ paripuñjantu. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upanissāmi disābhāte disābhāte cattāro devā mahārājā cando ca suriyo ca brahmano ca buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā ehi samāgantvā āgacchantu paripuñjantu. Ṭhito surakkho ca brāhmaṇo ca seyyathīdaṃ vā nisinnaṃ vā rattiṃ vā divā vā sabbadā rakkhantu mahādevātīti.
ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอเคารพบูชาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ผู้ปรากฏว่าเป็นมิ่งมงคลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้แสดงประโยชน์อันเป็นมิ่งมงคล วันนี้ข้าพเจ้า สมมุติพราหมณ์ ยุทธพลได้เป็นตัวแทนของคณะท่านเจ้าภาพ ธรรมอุทยาน โดยมีพระราชวชรธรรมโสภณหลวงปู่มหาศิลาได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ ขอเทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุได้เสด็จญาตาลงมารับเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวยเป็นต้นว่า พระสยามเทวาธิราชเจ้า พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระภูมิเจ้าที่พระกรุงพาลี เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าตาเจ้ายาย เจ้าป่าเจ้าเขา ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษของพี่น้องทั้งหลาย ที่ล้มหายตายจากไปก่อนหน้านี้ ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากมวลข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้เวลานี้ ทุกท่านทุกคนเทอญ และขออำนวยอวยพรให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุขเกษมเปรมปรีดิ์ปรีดาปราโมทย์ มีโชคมีลาภมีอำนาจวาสนาบารมี ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง นะมามิอธิปติเทวานัง ท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวร์ผู้เป็นเจ้า ได้ครอบครองกล่าวบรรดาพราหมณีฤาษี และกรรมสิทธิ์ในภูมิโลกนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าบัณฑิตพราหมณ์ ได้กระทำพิธียาคพิธี ตามจารีตประเพณีโบร่ำโบราณ ชัยยะชัยยะ ขอท้าววัชรีจอมเวทจอมเทวิน ชัยยะชัยยะ ขอท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ชัยยะชัยยะ ขอพรผู้มเหศักดานุหารทุกๆพระองค์ ได้บริษัทรักษาพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มาประชุมชุมนุมกัน ณ ขณะนี้ ได้ดำรงสุขสวัสดิ์นิราศมัย นิราศอุปัทวะสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิตถาคโต สัพพัญญูตรัสรู้จบ มารสงบหลีกแล้ว ขออุปัทวะอันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยเถิดนา สัพพสิทธิภวันตุเม พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ประสิทธิ เจ้าที่เจ้าทางพระนางธรณีประสิทธิ เจ้าวัดเจ้าวาประสิทธิ เทวาประสิทธิ ประสิทธิเตเม สาธุ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเด้อ สาธุ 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 พิธีทางพราหมณ์ก็อัญเชิญเทพไท้เทวาทั้ง 16 ห้องชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล ได้เสร็จพิธีตามจารีตประเพณีโบราณโบราณ ต่อไปก็
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะคะ ก็จะเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถาค่ะ เราจะทำพิธีถวายกุฏิก่อนนะคะ แล้วก็จะทำพิธีนะคะ สวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ขอนำเรียนนะคะ สำหรับพี่น้องนะคะ ญาติธรรมทุกท่านค่ะ ค่ะ ท่านอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะคะ ภายในบริเวณพิธีบวงสรวงนะคะ เพราะนะคะช่วงขณะนี้นะคะ เรากำลังทำพิธีนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบอยู่นะคะ ให้นั่งอยู่ที่เดิมนะคะ เข้ามานะคะ ซึ่งญาติธรรมท่านใดที่จะร่วมทำบุญนะคะ ตรงบริเวณพิธีบวงสรวงของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมทำบุญได้นะคะ ซึ่งเรามีหีบนะคะ เปิดให้พี่น้องญาติธรรมนะคะ ร่วมทำบุญทั้งสองด้านด้วยนะคะ
ทุกท่านก็ขอให้นั่งลงนะครับเนาะ เดี๋ยวศีรษะเราจะสูงกว่าครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้เรามารับพรนะ เรามารับสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ร่วมกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ พิธีการบวงสรวงเหล่าเทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ตอนนี้ได้อัญเชิญท่านลงมาเพื่อเป็นสักขีพยาน ว่าวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาร่วมกันแสดงมุทิตาจิต ได้มาร่วมกันแสดงพลังในการฉลองกุฏิหลังใหม่ขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้เราก็มาน้อมจิตน้อมใจรับพรอันประเสริฐจากพระสงฆ์ และก็รับโอวาทธรรมจากองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทต่อไป นิมนต์ครับ พิธีกรขอไมค์มาถวายพระอาจารย์หน่อยเด้อ
ไม่เย็น ลง อร่อยไหม
น้ำเย็น
ทุกท่านก็พนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกในสิ่งที่เราต้องการ ระลึกในสิ่งที่เราอยากจะให้สำเร็จ สิ่งที่อธิษฐานมาจากบ้านนะ ขอให้สำเร็จ สำเร็จทุกท่านทุกคนนะ ที่มาร่วมงานวันนี้นะ ก็น่าเห็นใจลูกศิษย์ลูกหาที่มาแล้วนั่งตากแดดตั้งแต่เช้าเลยนะ วันนี้ก็มารับพรอีกสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จพิธีในช่วงเช้านะครับ พิธีฝ่ายสงฆ์ก็จะเสร็จอีกไม่นานนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วเนาะ เอาทุกท่านพนมมือขึ้นนะ รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีต่อไป เชิญครับ
ต่อไปเป็นการถวายกุฏิ ก็หลวงปู่บอกว่า ไอ้เมื่อกี้หั้นสักเคเทวดาไทย บัดนี้หลวงปู่ก็เลยบอกให้สักเคลาวพร้อมกัน ก่อนถวาย ก็ไอ้ฆ้องระฆังเด้อ ที่บอกแจ้งเหตุ เทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญ Suṇantu bhonto ye devā saṅghā samāgatā ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ฝ่ายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสฬสพรหมตนทรงวิมานเด่น พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสง พระจันทร์พระจรแยงพ้นพุ่งตนรัศมีองค์เวหา พระราหูอสุรินทราตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทเวหนตนทรงวิมานปราสาท ในอากาศกับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาตปาคา พญาวิรุฬหะ พญาวิรูปักขะ พญากุเวรุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย อันยังอยู่กุปุพาสัตตาบรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาตรทั้งพญานาคราช แคว้นฝั่งนาทีหลวง ปวงกุมภัณฑ์แห่งลิงลำดอน พร้อมทั้งจักขุวิญญาณตนทรงวิมานเนียมพร กับทั้งพญายมราชเจ้าหรดี นางธรณีนอนแนบน้ำโดนทุกคำนางน้อยเมขลา อันฮักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยาน้ำทุกกันธรรมหินผา ในภายนายังกว้างวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโบกธรณีและยำยา ทุกแห่งลามหาไมนิโคตโกสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรี ล้านช้างหลวงกวางและหลวงฮีใต้ดีพี เหนือพระไดพระนางกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำฝ่ายขวาแดนแถวเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศของอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ สี่พระธาตุหลวงเป็นเขา กับทั้งเทพยดาเจ้า ตนรักษายังจตุพระธาตุพระบาท ภูน้ำล้อนาหนองหานหลวงกับทั้งปวงเทพยดา ตนรักษาบวรพุทธศาสนาในขอบเขตขันธสีมา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลีลาลงมาผสมชุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อฟังธรรมผู้ข้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ Sabbe devā sakkaccaṃ ārādhanaṃ karoma. Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.